ขอถามหน่อยครับทำงานอยู่ต่างประเทศต้องใช้เอกสารอะไร
โอ้สิออกรถ
ครับ
ต้องใส่เอกสารหยัง
ครับ
เหตุงานอยู่ต่างประเทศนี่เอกสารบ่ยุ่งยากเลย ซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับ บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเสี่ยยะจัดให้ผู้ว่าเฮ็ดจังไหน
เป็นยังไงครับ
ซื้อสด ซื้อสดใส่บัตรประชาชนใบเดียว โอนเป็นซื้อเจ้าของพร้อมได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าสิซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะครับ ซื้อแบบจัดไฟแนนซ์มันบ่สามารถซื้อได้ อันนี้อธิบายให้เข้าใจนะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าพี่น้องอ่ากับเหตุงานอยู่นอร์เวย์ฟินแลนด์สวีสวีเดนนะครับฮอลแลนด์นะครับ
กัมพูชา
อ่าทั้งอ่าอย่างนะ
อยู่กัมพูชา
อยู่กัมพูชา
อยู่ลาว
อยู่ลาวแมนพม่า
พม่า
โอ้ยขาเงินมันน้อยเอ้ยไปขาเงินหลายอยู่เมืองจอกเมืองจีน พี่น้อง เอฟ ซี เกาหลีเออพี่น้อง เอฟ ซี เกาหลีนี่หลายแล้วก็พี่น้องอีอย่างนะที่ที่ อยู่อิหร่านเนาะเออพี่น้องทั้งอิหร่านนี่หลายเลยนะครับ ถามว่าซื้อได้บอซื้อเป็นเงินสดซื้อได้บัตรประชาชนใบเดียว แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ครับบอสามารถซื้อได้เพราะหยังหูบอ
ไปยังครับ
ถ้า ธนาคารเดินทางไปตรวจสอบอาชีพให้บ่ได้ถ้าเจ้าสิให้ธนาคารไปตรวจสอบ เจ้าต้องออกค่าตั๋ว ค่าที่พัก ค่าเอกสาร ค่าเครื่องบอกเครื่องบิน มันหลายอย่าง มันบ่คุ้ม มันบ่คุ้มค่า แล้วธนาคารบ่สามารถไปติดตามเจ้าได้นะครับบ่ติดตามประเมินผลสินเชื่อ ประเมินผลอนุมัติให้อยู่ต่างประเทศได้ ก็เลยต้องให้พี่น้องอยู่ประเทศไทยซื้อแทนนะครับ คือจังเล่าวาจังสันเนาะ อันผู้หาเงินอยู่ทางนอกนะครับ อันผู้ใส่เงินอยู่ข้างในประเทศก็โอนเงินจากผู้หาเงินใหม่ผู้ใส่เงินอยู่ไทยซื้อให้แทน โอเคบอ
โอเคครับ
เอาพ่อเอาแม่ เอาเมีย เอาลูกเอาหลานมาซื้อแทนครับเฮ็ดอาชีพอิหยังอยู่ทักเข้ามาคุยเบิงเดี๋ยวแนะนำให้ครับ เอามามื้อนี้สิแนะนำรถเข้าใหม่คันหนึ่งรถปี สองพันยี่สิบสอง แลนไปแล้ว สองหมื่น โลนะครับ ส่วนต่างหายจากป้ายแดงไปแล้ว สองแสน บาท โคตรคุ้มพี่น้องเอามาเบิงรถ อยากใส่แม็กจัดส่งแจ้งเสี่ยยะ เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ครับสสเกิร์ตรอบคัน ภายในตกแต่งด้วยสไตล์ X Series ผ่าหลังคาบ่ถอดบ่แกะพี่น้อง อันว่าตามตรงรถเนาะ อันขับไปนี่ยังบ่ทันได้เด็ดไปไอเจิมหรอก ฝ้าวยึดฝ้าวปล่อยยึดโพด เออฝ้าวปล่อยยึดโพดนะครับ หรือเจิมเจิมปุ๊บ เจ้าหน้าที่ธนาคารยืนล่อเลย ยืนล่อยึดเลยนะพี่น้องเหตุงานไว้ไว้เออไฟแนนไฟแนนส้มติดตามผลนี่เหตุงานไว้อีหลีเด้อนะบ่ได้เกรงใจว่ากูหาเงินส่งคางงวดนี่เลือดตาแทบกระเด็นลิโตนกูแน่แต่แม่นกูซื้อป้ายแดงมาเงินดาวกูก็ สองแสนสามแสนแล้ว โอ้ยกะลิโตนให้กูได้ผ่อนได้อยู่ได้ยากได้พี่น้องเอ้ยนะ เอาผู้ใดคิดจะซื้อป้ายแดงพิจารณาดีๆเด้อนอกจากจะต้องเสียเงินดาวน์หลายแล้วนะครับผมนะค่างวดกับแพงมือสองบ่ค่อยได้ใส่เงินดาวน์หรอกฟรีดาวน์โหลดนะนี่ แต่รถป้ายแดงมันก็ดีกว่ารถมือสองแหละพี่น้องนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเฮาผ่อนไหวบอเฮาเกินกำลังบอเอาเห็นพอดีพอดีอย่าสิเอาเห็นมันเกินกำลังเจ้าของโลดพี่น้องจ๋าเสี่ยยะแนะนำครับเอาเบิ้งของเครื่อง เลขไมล์แค่สองหมื่นของเครื่องสวยบางเดิมครับน็อตไม่ขยับแม้แต่ตัวเดียว ฟรีดาวน์ค่างวดหมื่นนิดๆ ออกรถจบศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้นะ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดยังแน่ ฝากคอมเมนต์รายงานตัวมาเป็นแห้งหักแห้งใจเสี่ยยะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีอีหยังสิให้พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับ แล้วก็สวัสดีครับ